นี่ครับหลังจาก อี พี ที่แล้วเรา test ตัว L กันแล้วครับ เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมา test ตัวแรลลี่กันบ้าง นี่เป็นการขี่แรลลี่ครั้งแรกของผมเลยนะครับเออเดี๋ยวดูว่าผมจะขี่มันได้ไหมกับความสูงที่ร้อย ร้อยหกสิบแปด ผมครับ ผมแรลลี่แรลลี่ครับ
คันนี้ดูครับคันนี้ก็ได้ครับ โอ้พี่แรลลี่จะพอไหมเนี่ยเม็ดเดียว ไม่พอพี่เม็ดเดียวได้ป่ะ
ไม่
เม็ดเดียวได้
ไม่ไม่
ได้ครับไปครับ
อ่าไม่พอได้เขียนนะครับ ดูครับ
L ครับ L ครับ
โอ้โห
สองคันครับด้านนู้นครับ
ความสูงจะเพิ่มขึ้นจาก ตัว L นิดหน่อยครับแล้วก็
เชิญด้านคนที่
ช่วงโช้คก็เหมือนเดิมครับนิ่มครับ
มือนะแล้วก่อนแบบสอบถามหน่อยครับ
พี่หน่องเร็วยังอ่ะ เปลี่ยนตารางเชิญ
อ๋อแต่ช่วงหน้าจะยกสูงกว่าหน่อยหนึ่ง เออ
แรลลี่ไง แรลลี่จะเลย
เดี๋ยวจะลอง test กันหน่อยครับ
ตัวสูงขนาดนี้ยังหมดวะเลยที่สูง
เดี๋ยวพี่เขาขี่คันนี้ไหมเหรอ
จะไปตามตามกันเรื่องคนละกลุ่ม
นี่ครับไมค์ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับตัว L มีไฟบอกเกียร์มีวัดรอบเพิ่มขึ้นมา
มาครับตามพี่เล่ไปนะครับ
เดี๋ยวดูครับกับทรงหน้าที่ใหญ่กว่า L เยอะเลย
ตามพี่หน่องไปครับ
แต่โช้คนี่เหมือนกับยวบยวบกว่าครับยวบกว่าตัว L ดูครับ
ไปผมอยู่นี่ครับ ผมไม่พอ
โอ้โห นี่ครับปั่นแล้วครับ
ไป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 
ไปกันแล้วครับ กับครั้งแรกในการลองแรลลี่ครับผมโอ้โหรถสูง โอ้โห เออแต่ขี่มันเอาเรื่องอยู่ครับ โอ้โหพี่ขี่ข้างหน้าขี่เขาเก่ง โอ้โห เออแต่ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับรถมันสูงกว่าตัว L ครับ แต่ไปขี่ในป่าน่าจะไม่ค่อยสะดวก ช่วงล่างก็แบบ โอ้โหน้ำ ช่วงล่างจะยุบๆหน่อยครับ เออเหมือนสเตอร์แล้วแบบทำให้รถดูแบบ แรงมันเยอะกว่าครับ เยอะกว่าตัว L ไม่แน่ใจว่าช่วงทดจะเหมือนกันไหม เดี๋ยวรอทีมงานกันหน่อยครับ เฮ้ยเลยครับ <laughs> ทีมงานเลยไปหน่อยครับ แรงจัด โอ้โหฝุ่นแบบ โอ้ย อย่างมัน เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะตัวแรลลี่เนี่ย control ง่ายกว่ารถเหมือนน้ำหนักมันเยอะกว่าด้วย แต่โหเวลาเราไม่อยากจะคิดเลยยกเพลินแน่
ตัวตัว L มันจะเลี้ยวแบบนี้นี่เลี้ยวซ้ายเข้าไป แต่นี่มีตัว R
ต่อกันครับ นี่ครับรูดหินแล้วครับ <laughs> อย่างมันอย่างมัน โอ้โหทราย มองทางไม่ค่อยเห็นนะครับแดดส่อง โอ้โหรอทีมงานก่อนครับ มันขี่มันกว่าตัว L นะพี่ มันกว่าไหม
มันมันไหลๆอ่ะ
เออ
ไม่ก็ลองก็ลองตัว L ผมว่า L มันกว่า
แล้ว
L เบาเปรียวกว่านี่มันก็ได้กำลังเท่ากันแต่ว่าแต่ L L บิ้วกว่า L บิ้วกว่าไอ้นี่มันถังมันใหญ่แต่เวลาเราบีบมันจะเลี้ยวมันจะลำบากเพราะเกียร์นะจะเปรี้ยวผมว่า L มันกว่า เพราะเครื่องมันตัวเดียวกัน
ครับ
ไล่จานเลยครับสนุก อย่าไล่ผมเลย
ไม่ไม่เป็นไรพี่ผม
ตามจานดีกว่าตามจานหนุก
ส่งมาเลย
ไปเลย
ไปต่อครับ โหตรงนี้ทรายครับฮาร์โหเลยครับ มีอาการสับอยู่เหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะมี slipper clutch แล้ว
อ่า เดี๋ยวรอพวกก่อน ถ้า L ถ้า L มันเปรียวแต่ถ้าเนี่ยมีแบบยาวๆเดินทางด้วยไงนะไอ้เนี่ยมันกว่า
ครับ
แต่ถ้า L แป๊บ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 อย่างเงี้ย L ดีกว่า
ผิวกว่าใช่ไหมครับ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง ถ้าผมขี่ผมก็ว่ามันขี่ดีขี่ดีนะ ถึงช่วงล่างจะย้อยๆไปหน่อย นี่รอบสองเราจะใส่เต็มมาแล้วครับ โอ้โหเหลียวครับ เหลียวมุมแคบครับ โอ้โหเออแต่ ตัวแรลลี่จะโยนหน่อยครับ จะโยนกว่าตัว L
เข้าดิจะพาเข้าตัว L
ครับ
ยางรั่วเหรอเนี่ย แล้วก็ขี่ขี่ดูตัวเก่าขี่ดูตัวเก่า
อันนั้นตัวเก่าเหรอครับ
ตัวเก่ามันกลายเป็นขี่หนักไป แต่นี่ขี่มันนิ่มนิ่มกว่า
อืม เออใช่ ผมเพิ่งเคยลองขี่ตัว L ครั้งแรกเอ้ยแรลลี่ครั้งแรกเหมือนกันเพราะ
ไอ้นี่กลายเป็นหนักไปเลยแล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่แรงกว่าเบากว่า ถ้าถ้าเทียบกับ กับตัวนี้ด้วยกันตัวใหม่ดีกว่า
เบากว่าตัวเก่าเยอะไหมครับตัวแรลลี่แล้วนะครับ
ห้าโล
ของห้าโลเหมือนกันเหมือนตัว L
ห้าโลแต่ว่าถ้าเกิดเอา L ในนี้ L L เปรียวกว่า
อืม
แล้วหมดหมดแล้วนะหมดแล้วสุดท้ายแล้ว เอ๊ะ
ไปกันต่อครับ นี่ครับลายตัว L ครับต้องต้องโยกหน่อยครับ ผมเป็นโค้งที่แบบแคบๆ โหจะโค้งเข้าป่านะครับ เออ นี่ถ้าแบบ สายป่าแบบเราอ่ะเออตัว L โอเคกว่าเยอะ
ดูตรงได้จุดจุดถ่ายรูปไหมแต่ว่าที่มัน mark ไว้งั้นนะก็สวยๆนะ
อืม
มีลำธารมีทิวเขามันมี mark ไว้อยู่
ลำธารเป็นอุปสรรคเล็กๆครับ ไม่ลึกมาก แต่ซ้ายเนี่ยครับโอ้โหเอาเรื่องอยู่ โอ้โหโอ้โห เลยครับ
ได้นะ
ขี่มันเลยอ่ะ
มันนิ่มแล้วมันแรงมันแรงด้วยไงมันเบาเลย
อืม
เร็วเริ่มทำให้ขี่ง่ายมันก็เหมือนรถโมสามร้อยเนาะ
ครับ
สามร้อย ตัวนี้ขี่แบบกินแรงมากมันหนักอันนั้นเลยฟีดฟีดฟีดเลย
ความสูงมันพอๆกับตัว L ปีต่ำๆไหมพี่ ของแรลลี่นะครับ
กว่าสูงกว่า
กว่านะครับ
อ๋อ สูงกว่าด้วยใช่ไหมครับ
ปีนี้สูงกว่าทุกตัวเลย
สูงไม่แพ้ตัวเดิมอ่ะ
อืม
สูงทั้งตัวแหละ
ตัวตัว L ก็สูงกว่าใช่ไหมครับ
สูงกว่าตัวล่าสุดล่าสุดท้ายมันห้อย
อืม โอ้โห ถือว่าโคตรมันอะ เออ แต่ถ้าขี่แรลลี่เนี่ยได้ใช้แน่ slipper clutch อะ คือรถมันหนักเว้ย แล้วรถมันจะแบบ ไม่หยุดอะ เออ เราตบปุ๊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 บไปมันช่วยช่วยได้เยอะเลย
ทีเดอร์ก็ฉุดไปก่อนเลย เป็นไงเก่งตกลง เฮ้ยนุ๊กเป็นไง
โอ้ ถือว่าแจ๋วเลยครับ จากที่ไปลองเจ้าแรลลี่มาแล้วก็มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวครับ เออ รถมันขี่มันว่ะ ขี่แบบมันขี่มันกว่า ถึงรถมันจะหนักกว่า แต่พอขี่ไปแล้วมันหนักกว่านิดหน่อยเอง เออ แต่เวลาไปขี่เนี่ยเข้าป่าอะไรเงี้ย มันก็ รู้สึกว่า ด้วยความที่ถังมันอ้วน เออ ในการโยกอะไรเงี้ยมันก็ยากสู้ตัว L ไม่ได้ความพลิ้วอ่ะ แต่ถ้าขี่ไกลๆน่าจะโอเค แต่ก็เหมือนเดิมครับ ช่วงล่างก็จะนุ่ม นุ่มขี่สบาย ถ้าขี่แบบทัวร์ขี่ไปทัวร์ง่ายๆ แต่ถ้าไปลุยไปลุยแบบเข้าป่าหรือลุยอะไรเงี้ย ผมว่า นั่นแหละต้อง modify เหมือนเดิม แต่แบบ เออ อารมณ์อารมณ์มันได้นะ ถึงมันจะสูงอะแต่เวลาที่โช้คมันนิ่มอะเออ คือมันสามารถขาเราถึงพื้นไง เราเลยมั่นใจมากขึ้น ผมว่า ถ้าใครอยาก ตัดสินใจอยู่ระหว่างตัว L กับ Rally อ่ะ ต้องดูว่าเราไปใช้งานแบบไหนมากกว่า ถ้าแบบไปขี่ลุยๆขี่เข้าป่าอะไรเงี้ย ก็ตัว L ถ้าขี่เที่ยวด้วยหรือจะลุยเงี้ย ผมว่า Rally ก็โอเคนะ เออ แต่ เป็นไปได้อะต้องหารถลองขี่ดูครับ เออ ว่ามันเป็นยังไง ถ้าไม่ได้ลองด้วย feel ตัวเองอะผมว่ายาก เพราะตอนนี้ผมซื้อ L มาทีแรกอะผมก็ไม่เคยลองแรลลี่เลย แต่พอมาลองแรลลี่แล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันมัน มันมากเลย โอเคก็รีวิวไปทั้งสองรุ่นแล้วนะครับสำหรับสอง อี พี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเหมือนเดิมครับ รอบหน้าก็ค่ายไหนจะให้ผมไปรีวิวก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ เนี่ยครับตาม ลิงก์เอ้ยไม่ใช่ตาม YouTube ข้างล่างคอมเมนต์มาเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ